สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิควาดกราฟฟิตี้ควรใช้สีอย่างไร ก่อนอื่นก็จะขออธิบายเกี่ยวกับวงจรสีก่อนนะครับ วงจรสีจะมีอยู่ทั้งหมดสามขั้น ขั้นที่หนึ่งคือแม่สี ซึ่งประกอบไปด้วยสีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน ต่อมาจะเป็นสีขั้นที่สอง สีขั้นที่สองเกิดจากการนำแม่สีขั้นที่หนึ่งมาผสมกันจนเกิดสีขึ้นมาใหม่สามสี ได้แก่ สีเหลืองผสมสีแดงจะได้สีส้ม สีเหลืองผสมสีน้ำเงินจะได้สีเขียว สีน้ำเงินผสมสีแดงจะได้สีม่วง และต่อมาวงจรสีขั้นที่สามเกิดจากการนำวงจรสีขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองนำมาผสมเข้าด้วยกัน ก็จะได้เฉดสีขึ้นมาใหม่อีกหกสี ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ ต่อมาเมื่อเราได้วงจรสีที่สมบูรณ์แล้ว ให้คุณผู้ชมแบ่งครึ่งตรงกลางออกเป็นสองฝั่ง ระหว่างสีเหลืองกับสีม่วง ซึ่งในส่วนฝั่งซ้ายจะเรียกว่าสีโทนเย็น ส่วนฝั่งขวาจะเรียกว่าสีโทนร้อน แต่จะมีเพียงแค่สองสีเท่านั้นนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ได้กับสีโทนร้อนและสีโทนเย็น นั่นก็คือสีเหลืองกับสีม่วงนะครับในวงจรสีนั้นก็จะมีสีคู่ตรงข้ามอยู่ด้วย ยกตัวอย่างเช่น สีส้มตรงข้ามกับสีน้ำเงิน สีแดงตรงข้ามกับสีเขียว สีม่วงตรงข้ามกับสีเหลือง หรือให้ลากเส้นตรงจากสีหนึ่งไปยังอีกสีหนึ่ง ซึ่งคู่สีเหล่านั้นก็คือสีตรงข้ามนะครับ ต่อมาจากที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นวาดกราฟฟิตี้ควรใช้สีอย่างไร จากข้อมูลที่ผมหามาได้นะครับ จะแบ่งออกเป็นสามข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ความสว่างและความมืดของสี ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีเรื่องของแสงเข้ามาเกี่ยวข้องกับชิ้นงานด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนที่โดนแสงจะมีสีอ่อนกว่าความหนาหรือความลึกของตัวอักษรนั้นๆ ซึ่งสามารถพบเห็นได้บ่อยในงานประเภท วิวสไตล์ บล็อกบัสเตอร์ และ ทรี ดี นะครับ ส่วนข้อที่สอง การเลือกใช้สีพาสเทลและฟูลโทน ซึ่งเทคนิคนี้ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างเฉดสีที่เข้มและเฉดสีที่อ่อนเข้าด้วยกัน ทำให้ชิ้นงานดูแล้วมีความกลมกลืนสมจริง และให้ความรู้สึกที่สงบ และข้อที่สาม การเลือกใช้สีในวงจรสี หากเลือกใช้สีโทนใดโทนหนึ่งก็ควรเลือกใช้สีที่ห่างกันเพื่อความเด่นชัดของชิ้นงาน ยกตัวอย่างเช่น ตัวอักษรสีน้ำเงิน แต่เส้นขอบหรือ background ตัดด้วยสีเหลือง หรืออาจจะใช้เทคนิคสีคู่ตรงข้ามก็ได้นะครับ เช่น ตัวอักษรสีเหลือง แต่ตัดขอบด้วยสีม่วง ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม หากข้อมูลส่วนไหนตกหล่นผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ